ออกรถง่ายๆ เพียงใช้บัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสด TTB โครงการพิเศษโดยธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาต ร่วมกับ โตโยต้าเป็นหนึ่ง รูดผ่อนเงินดาวน์นานสูงสุด สิบสอง เดือน ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย เพียงมีบัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสด TTB แถมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง จดทะเบียน กรอบป้าย พรบ คุณสมบัติของผู้ที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง สำหรับผู้ถือบัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสด TTB สอง ข้าราชการเพียงมีหนังสือแต่งตั้ง บรรจุพนักงานที่เป็นมหาชน ผ่านการทดลองงาน สี่ เดือน สาม สถานะเครดิตปกติ สี่ รายได้หนึ่งเท่าของค่างวด ผ่อนดาวน์ด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสด TTB สูงสุด สิบสอง เดือน คุ้มค่า ได้รับคะแนนและเงินคืนตามที่ธนาคารกำหนด
โตโยต้าเป็นหนึ่ง ดูแลใส่ใจคุณ